สวัสดีมาเลยนะอยู่ในรายการครัวระเบิดเติดเติง วันนี้เราจะมาทำอาหารเรียกว่าไก่กินแล้วอ้วนหนักกว่าเดิมแน่นอน ต่อไปก็แก้หั่นปลาใช่ไหม หั่นโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย หั่นครึ่งตัว หั่น หั่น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 เดี๋ยวแกไปดูอีกตัวนึงเลยนะจ้ะ ต่อไป โอ้ได้ ต่อไป ก็ทำการทำอาหารเลยจ้ะ ใส่เกลือใส่มะนาวใส่นี่ใส่ไม่ให้หมดเลยใส่ไปมั่วๆอะไรใส่ไปกันแต่ นั่นนี่คือเนื้ออันหนึ่งที่ทำมาก่อนแต่ไม่ได้ถ่ายตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ประมาณนี้ อ่าฮะทุกคนอาจจะงงว่า ไก่ตัวที่มาจากไหนไก่ปลามาจากตอนหั่นปลาเนื้อตัวที่มาจากตอนไหน ตัวปลาหมึกกูไม่บอกกูไปเก็บมาเอง <laughs> เจตาน้ำกูไปแอบเก็บมาเลยเตอร์มาเรากินป่ะ โอ้ ว้าวว้าว บาคาเวีย ไหนลองกินดูทีดิ ว้า ไข่ปลาแต่พูด ฮะ ได้กว่ากินเนื้อ ต่อไปกินเนื้อแบบ บอกเลยว่า